ตอนนี้บาร์ตี้อายุ 65 วันแล้วครับ เริ่มกระพือปีกแล้ว อายุได้ 65 วัน
เมื่อกี้มีคนถูกป่าวะ ชนะเลิศนะมึง เออ
นี่เขาก็เริ่มจะเกาะคอนได้นิดหน่อยแล้วครับ
แค่นี้แหละน้องพอดีไม่เห็นตัวจริงเลย โอเคครับดีครับ
ปาร์ตี้ ปาร์ตี้
เขียนว่าอะไรมันเขียนอะไรไม่รู้
เฮ้ยจะขึ้นไว้จะขึ้นบ้านไว้จะเข้าบ้านแล้ว
ป๋ามาดูดิมันเขียนว่าอะไรวะ
100